ครับก็สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่บ่อนิวเคลียร์อีกเช่นเคย กับปลาซิงสองร้อยกิโลครับค่าคันหกร้อยบาท วันนี้อากาศดีครับอากาศแจ่มใสแต่เช้า วันนี้นักตกปลาก็ไม่เยอะครับประมาณสิบกว่า สวัสดีครับ <laughs> ประมาณสิบกว่า สิบกว่ายี่สิบ <laughs> อะไรก็ติดตามกันติดตามชมกันได้เลยครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงอากาศแจ่มใสครับฝนไม่ตก น่าจะเดือดอยู่ ติดตามชมได้เลยครับ เตรียมพร้อมแล้วครับใกล้ถึงเวลาเริ่มแล้วไปติดตามกันว่าจะเป็นยังไง
ตี ตียังไงก็กัดอ่ะ แลนไปใส่ แรงอยู่แรงอยู่ นะอย่าเพิ่งหมดดิ อย่าเพิ่งหมดดินะ เฮ้ย กัดใกล้ๆด้วยเนาะ แตกต่างกันเลยอ่ะ
เอ้า ตัวครับน้ำบอย ไม่เห็นไม่เห็น
เฮ้ยจาน แตกต่างกันเลย
สายวิ่งก็นึกว่าปลานะเมื่อกี้สายน้ำบอยเฉย
เฮ้ยหมดเฉยอะ
อยู่ข้างหน้า ตีไปไหนใกล้กันไกลปลาอยู่ข้างหน้า
เฮ้ย โอ้ยอย่ายกอย่ายกอย่ายก
หักซะเนาะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
โอ้โหเล่นอยู่ใกล้ๆเนี่ย
ไม่ได้เราไม่ยอม สาตีรถมา ไอ้บังเป็นไงวะ
เขาไปแล้วอ่ะ
เข้าไปแล้วเปลี่ยนเกียร์ก่อน เฮ้ย ขาดแหม จุ่มจุดนิดหน่อยก่อน
ปลาจ๋าหนีข้าทำไม
ตามกินยังไงอ่ะ ตามกินยังไงอ่ะ
หัวเล็กไม่เอาเลยเว้ย โอ้สองตัวเอง ยังยัง
วิ่งมาไม่เจอเนี่ย เฮ้ย
ไปฝูงขวาฝูงขวาฝูงซ้าย
หลุมเดียว ยกเอายกเอายกเอาสี่ห้าตัวแล้วอ่ะ
ฝูงซ้ายฝูงซ้าย
โอ้ย
ไปเถอะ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 
โอ้ยเงือดไหล
ปลาเลี้ยงหมาแดกแต่ของตะบอยว่ะ
มันชอบสีแดงไง
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย หายป่ะ ไหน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 
มันโผล่ไปเฉยอ่ะ โอ้ย
ปลามันก็ตกไม่ยากอยู่อ่ะ
สวยครับนะสวยครับ
เอาเม็ดหนึ่งโป๊กแล้วทีนี้ หมุนเลย
เฮ้ย
โอ้มาแดกแต่ตรงนี้มา
เออ
คือมาสาดแท้
ว่าอะไร
ว่า
พอเล่นพอพอเล่นก่อนนะ
เฮ้ยรหัสไว้โอ้โหบัง
เฮ้ยไม่เอาเลยว่ะ
สารอยู่ด้วย
โอ้โหชิมก็เวลมา
บาดมือซะเนาะเนาะ
โอ้โหโยนกันเลยเหรอ
โอ้ ยว่าตัว
ได้เลยจาน
นัทมนต์ปลาเราอยู่ไหนแยกของตะกอนนะ
นั่น <laughs> โอ้ยหกหกผมเจ็ด
เฮ้ย
ไปเดือดรหัสแล้วเว้ย
ไปแล้วหันแล้วทีเนี้ย
หลังนะหลังนะ นะครับหายเลย
โอ้ผมก็ว่าอยู่รอบแรก กัดเอากัดเอาอยู่เลย
ไอ้ฝูงออกมาแล้ว
ไกลกว่านิดนึง
เฮ้ยโอ้ยไม่ยับด้วยรหัสด้วย
มันเพิ่งตื่นเว้ยรหัสอ่ะ ผมบอกแล้วจั่วเอามาเอา
อยู่เรื่อยๆเลยนะ สายนี้กัดกระแลนนี่อย่างเสียวอะ
เอาคือว่าเฮ็ด
เอาใครมาวะเนี่ย
ของน้าตาดิ
คาเลน
เมื่อกี้มีคนขาดอยู่
ของใครขาด โอ้เอาเอาของมาแลกด้วย ยาวเลยอ่ะ
ลองหมุนลองหมุนลองดูสิ
โอ้ยนัดมา เดี๋ยวเว้ย ใจเย็นไว้นะเว้ย ไอ้นัทใจเย็นเว้ยเดี๋ยวพี่ตามมาก่อน ไปพอหรอก
ฮะ ของเราตัวที่มีเหยื่อ
เป็นลายตัวไหนก็ได้ไปเถอะสองตัวไหนใช่ไหมของน้ามีตัวเนี่ยเหรอ
เออ ของมีของนกรตัวหนึ่งอ่ะเออของเราเตะเอาไว้
เออ
ตัว ตัวไหนก็ไป ไปรหัสก่อนนะเดี๋ยวมา วิ่ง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  นะเข้าด้วยหน่อยนะครับ เข้าด้วยหน่อยนะครับหลังนะครับหลังตัวครับตัวใหญ่อยู่
เดี๋ยวไปหาดิ แต่นายอยู่ได้ไงไม่เห็นปลาไงเมื่อกี้ เสียระบบหมด
โอ้ยมันไปนู่นหมดแล้ว แตกแล้วไปหายก๊อฟแล้ว ไปแล้วไปนู่นแล้ว
เฮ้ย แต่นายชักกระดี่วะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหได้กระดี่
ได้ชายคิดด้วย
ชาคิดเฉยอะ
นะครับหมดแล้ว
เอ้า เป็นในสั่งในสายอ่ะ
พันดิ หัว ไปเก็บกระดี่ใครมาก็ไม่รู้
ไม่เจอเลยนะยง เอาครีมไหม
ไม่เอา วิ่งมาล่วงอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
น่าจะไปไกลแล้ว
อะไรของเราเนี่ยตื่นเต้นเหรอ
แปลกเลย ตรงกลางไม่เอาเหมือนเดิมเลยเนาะ
เอา
เอา โอ้ย
นั่น
มันคือเป็นแบบนี้วะเนาะ เบ็ดกับมีนะเบ็ดแข็งๆกันได้ นี่ไหม ไม่ง้างนะ โอ้หนวด เอา แค่ตรงกลางเลยเนาะ
โอ้ไปกินไก่เถอะเนาะลูกเลย
โอ้ย
มา
อันนี้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ เฮ้ยจานบอยเยอะเหรอ จานบอยไปสี่ห้าแล้วอ่ะ
เอ้า
เอา
ปาด
เอามาปล่อยให้ผมใกล้โพด
ขนาดไว้สายด้วยเนี่ย อุ้ยที่เป็นแบบนั้นบ่
กินไกลเยอะ
ขนาดไว้สายวัดหนาจะเป็นแบบนี้วะ
ก็เหยื่อตัวใหม่มาให้หน่อยดิ หมดแล้ว
ใหญ่ๆเล็กอันนี้เหยื่อเล็ก
เหยื่อใหญ่
โอ้โหเกินไปแล้วเนี่ย
โอ้ ปลาตัวนี้สี่โลแปดครับ
หลุดสองตัวแล้วเนี่ย ยังไงก็ไม่รู้เนี่ย
ครับ
เฮ้ยอยู่ไหนวะหนู
สี่โลแปดอะ
เดี๋ยว ไหน เบลอเลย
ปลาใหญ่
ปลาตัวนี้ขายห้าร้อยครับ
แพงหน่อย
ค่าน้ำมันมาไกลอะ
ปลาใหญ่เท่าไหร่ครับ ปลาใหญ่ตอนนี้
ทำเหมือนนายโยงเนี่ยปลาไม่เคยกลับบ้านเลย
กินเลย
เออ
กอเลย
อืม
ปลากินสูง
เฮ้ย
เฮ้ยหน้าบ้านเลยนะ หน้าบ้านเลยนะ
อาจารย์มาฟังนี้ยกขึ้นนะโอ้ยบนเสียเอง
ยอดเลยครับนะ
เฮ้ยก็ยังมีอยู่นี่หว่าเฮ้ยจ้าเดี๋ยวเว้ย
เออมันยังมีอยู่นี่หว่า
โอ้ยเอ้ยน่ารักเธอครับ ติดปะ โอเคครับผมโทษครับโทษครับ
ไม่ต้องหมุนช้าทีนี้
เดินไปเดินมา
ตามกันมาเถอะตามกันมาถึง ผมจะตามผมไม่อยู่ตรงรหัสเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้ว ผมก็หย่อนหย่อนยังเจอเลยเมื่อกี้
ได้ไหม
หลุดไปแล้ว
หมายแตก หมายแตกก็เดิน
ทีนี้เขามาเว้ย ทีนี้เขามาเว้ย
มาอยู่มาอยู่
สีอะไรครับนะ
เหลืองเก็บ
แค่นั้นน่ะที่แค่นั้นแบบเนี้ย
มาลูกมามาพอแล้วไม่โดดไม่โดดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด
เออบ่ดุดเลยแม่งงึดหลายวะ
เอา เนาะผมใส่
เจ้าของก็เป็นแบบนั้นวะ
ผมใส่ดวงเบ็ดเนาะ
เออ เอา
หน้าใส่เข็มหมุดเนาะ ตีแล้วก่อนเลย ตีลงแล้วก่อนเลยครับ
อะไรวะ
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยก่อนเลยกินแล้วก่อนแต่
แล้วหัวหัวเท่าไหร่ของทำไม
ไม่แปดก็สิบ ผมใช้สามสามอันอะผมใช้สองอันอะ ตกลงแล้วก่อ ปลาขึ้นมาปลาใช่ปลาขึ้นมากินลอย
ก็กินลอย ปลากัดมันเป็นไง
ไม่เห็นนานไปบ่อไหนครับ
ไปแม่ไปทหาร
ไปทหารด้วย ไอช่อนตัวนั้นขึ้นมาหู ตัวเป็นโล เออ
ไม่เอาเหยื่อปลอม
ไม่เอาจำได้หมดแล้ว
ขนาดราคา
เออ เดี๋ยวนี้ทุกผลิตภัณฑ์ในโลกนี้น่าจะเจอเกือบหมดแล้ว
ปลานิลยังไม่เอา เรียบร้อยฟองพุดเลย
เฮ้ย
ขึ้นมาไฟสวยไฟสวย
โห ตัวใหญ่มากเลยอ่ะอาจารย์ น่าจะสองโลกว่าได้แล้วเนี่ย
เอาดิ
สวยสวยเลยสวยไม่ค่อยเลย
ผมว่า
น่าจะช่อนครับ
เอ้ยวันนี้มันมีกระพงอยู่ มาแล้วบอกนะ ลากกระพงไหน
มด ถ้าเกิดกระพงขึ้นแล้วครับตอนเนี้ย
เฮ้ยแต่มันมีปลาช่อนใหญ่ตัว
ช่อนใหญ่ตัวนึงมันขึ้นจิบพอดีเมื่อกี้
สองโลกว่า มันเป็นแม่คอกอ่ะ
อ่า
อ่า
เพราะวันนั้นเดินมามันมีสองตัวคู่อยู่เลิกเลย แต่ตัวผู้ตัวเล็กหน่อย
ช่อนเนี่ยดึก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 เนี่ย ฮะ สองโลได้อ่ะ
อ้าวมันมี มันมีปลาช่อนใหญ่อยู่
ไม่ พันป่าหญ้าอยู่มาไม่ได้
เอา
เกี่ยวหางอยู่อ่ะ
นายง
มายัง
ขอ
มาแล้วมาแล้วมา มาวะ
มามามา
ยังยังยังอยู่นู่นเลย
มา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 
หน้าท่อหน้าท่อ เดินไม่ได้
มาแล้วมาแล้วมานี่แล้ว
ยังไง
ยังไม่เดินมา
หมายถึงกูอะยัง
ยังไม่เดินมา
ยังเลยยังเลย
เออ ยังไม่เดินมา เฮ้ยตัวเบลอเลยเฮีย โดนนะมึง ไอ้สัตว์
เรียบร้
เฮ้ย
อย
เฮ้ยโลกว่า
ฉีด
นี่ไงแล้วปลารางวัลได้
ชั่นครับ
เฮ้ย โลกว่าโลกว่า
โลกว่าได้ครับ
เฮ้ยนี่ตัวผู้ ตัวเมียมันใหญ่กว่าตัวเมียเบลอเลย
เก็บครับตัวนี้
อะไรเบสตะฮุกตะกอบ่
แล้วก็
ปะกอครับปะกอ
กินง่ายๆเลย หนีตายเลยเนี่ย
หวานด้วยนะฟุก ขวาได้ครับขวาขวาขวาไกลอยู่
ขอบกับ
กระโดดไหม
ยาบอดไปเว้ย กูมีแต้มเดียวเนี่ย
แมนแบทแท็ก
ตอนกลางวันอีก เอาไว้เอาไว้
มันก็กออยู่นะมันไม่กัดเรา
แล้วก็มีตัวเดียวก็
เฮ้ยแต้มนึงเว้ย
แล้วเราก็รอด
ไอ้สัตว์แยกลูกบัวนี่ลบสี่สิบไหม
มันก็มีมาหาในวันผมตัก
ดีนะมันเป็นสิบ
มันแห้งหมดเลย
ใช้ ศูนย์จุดสี่ นะ
ไม่ไม่เลยนี่นะ แล้วอะไรกำไร เฮ้ย สามร้อยสี่สิบเลย
แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยกู
เฮ้ย โอ้โห มันอยู่ที่ตัวนึง
อะไรวะ
ได้เยอะได้เยอะ
ใจเย็นมา
ได้เยอะได้เยอะโอ้ยครับ ได้เลยเลยเบิดแล้วล่ะ
โจนหวานนะเบียร์
เอ้ย
ปลาเก๋า ปลาเก๋า
ไปวนมา เฮ้ยมีบอกว่าฝันเลยฝัน
ยันเปลี่ยนก็ได้อะ
ผลประกอบการวันนี้ ปลากระพงทั้งหมด หกตัวปลาช่อนอีกหนึ่งตัวครับ